อาหารเช้าวันนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานข้าวกับแม่เล็กนะคะ ตอนผัดผักนะคะ ผัดผักใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งใส่แครอทมีผักกาดมีข้าวโพดนะคะมี มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะเพื่อนๆผัดผักนะคะ ผัดผักใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งใส่แครอทมีผักกาดมีข้าวโพดนะคะมี ผัดผักนะคะ ผัดผักใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งใส่แครอทมีผักกาดมีข้าวโพดนะคะมี ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อาหารวันนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ อย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะ เพื่อนๆให้เหมาะๆนะคะ ก็ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะ การตัดต่อนะคะทำไม่เป็นเนาะนะคะ เคยทานไหม พริกป่น กับน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปเนาะตอนนี้นะคะ ผัดผักเราก็ กำลัง เพื่อนๆมาทำข้าวเช้าทานกัน วันนี้แม่เล็กได้ผัดผักค่ะ ผัดผักนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหนึ่งมื้อของแม่เล็กนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลา น้ำพริกน้ำพริกแล้วก็น้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาค่ะ บีบมะนาวนะคะแล้วค่ะ อาหารเช้าสำหรับ แม่เล็กเนาะเพื่อนๆมะนาวปีบ นะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ปิดแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋าน่าทานไหม นี่ค่ะ น้ำพริกปลา น้ำพริกน้ำพริกแล้วก็น้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาค่ะ บีบมะนาวนะคะ เคยทานไหม พริกป่น กับน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปเนาะตอนนี้นะคะ ผัดผักเราก็ กำลัง กุ้งนะคะ แถวนี้เขากุ้งเยอะ <laughs> ติดทะเล มีอะไรที่ มีเห็ดด้วยแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหนึ่งมื้อของแม่เล็กนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะเพื่อนๆสุกได้ที่เลยนะคะ แม่เล็กตัดต่อไม่เป็นได้เพื่อนๆตัดต่อการทำคลิปไม่เป็นแม่เล็กก็อาศัยว่า อ่า เอาระยะกุ้งนะคะ แถวนี้เขากุ้งเยอะ <laughs> ติดทะเล มีอะไรที่ มีเห็ดด้วยเพื่อนๆมาทำข้าวเช้าทานกัน วันนี้แม่เล็กได้ผัดผักค่ะ ผัดผักนะคะ ให้เหมาะๆนะคะก็ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะการตัดต่อนะคะทำไม่เป็นเนาะนะคะ ปิดแล้วนะคะหน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋าน่าทานไหม จิ้มกับผัดผักอร่อยนะคะกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ เคยทานไหม พริกป่น กับน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปเนาะตอนนี้นะคะผัดผักเราก็ กำลังนี่ค่ะ วันนี้ทานผัดผักกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำ จิ้มกับผัดผักอร่อยนะคะกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ กุ้งนะคะแถวนี้เขากุ้งเยอะ <laughs> ติดทะเล มีอะไรที่ มีเห็ดด้วยแล้วค่ะอาหารเช้าสำหรับ แม่เล็กเนาะเพื่อนๆมะนาวปี๊บ นะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ปิดแล้วนะคะหน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋าน่าทานไหม เราใส่น้ำปลาลงไป ทานกับผัดผักแค่นี้ก็เอาอยู่ ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆสุกได้ที่เลยนะคะ แม่เล็กตัดต่อไม่เป็นได้เพื่อนๆตัดต่อการทำคลิปไม่เป็นแม่เล็กก็อาศัยว่า อ่า เอาระยะไปนะคะ ง่ายๆเมนูง่ายๆนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะ เคยทานไหม พริกป่น กับน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปเนาะตอนนี้นะคะผัดผักเราก็ กำลัง ปิดแล้วนะคะหน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋าน่าทานไหม เวลาแล้วก็ เอาช่วงที่ทำเราใส่น้ำปลาลงไป ทานกับผัดผักแค่นี้ก็เอาอยู่ ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะพริกน้ำปลาเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะอาหารเช้าวันนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานข้าวกับแม่เล็กนะคะตอนเวลาแล้วก็ เอาช่วงที่ทำแล้วค่ะอาหารเช้าสำหรับ แม่เล็กเนาะเพื่อนๆมะนาวปี๊บ นะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆเช้าๆนะคะเพื่อนๆเตรียมกับข้าวกันหรือยังนะคะ เราเปิดบ้านมาตอนเช้าๆปิดบ้านมาก็ทำภารกิจเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวไว้ทานแล้วค่ะอาหารเช้าสำหรับ แม่เล็กเนาะเพื่อนๆมะนาวปี๊บ นะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะเพื่อนๆด้วยนะคะ ง่ายๆเมนูง่ายๆนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะ ก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะพริกน้ำปลาเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะอาหารเช้าวันนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานข้าวกับแม่เล็กนะคะตอนเวลาแล้วก็ เอาช่วงที่ทำไปนะคะ ง่ายๆเมนูง่ายๆนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะเพื่อนๆจิ้มกับผัดผักอร่อยนะคะกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆ ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆผัดผักนะคะ ผัดผักใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งใส่แครอทมีผักกาดมีข้าวโพดนะคะมี ไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆไปทานนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเดียวก็เอาอยู่นะคะเพื่อนๆผัดผักนะคะ ผัดผักใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งใส่แครอทมีผักกาดมีข้าวโพดนะคะมี ด้วยนะคะ ง่ายๆเมนูง่ายๆนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะ เวลาแล้วก็ เอาช่วงที่ทำนี่ค่ะ วันนี้ทานผัดผักกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำ อ่านี่ค่ะ วันนี้ทานผัดผักกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำ อ่าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหนึ่งมื้อของแม่เล็กนะคะ เพื่อนๆมาทำข้าวเช้าทานกัน วันนี้แม่เล็กได้ผัดผักค่ะ ผัดผักนะคะ เคยทานไหม พริกป่น กับน้ำปลานะคะบีบมะนาวลงไปเนาะตอนนี้นะคะผัดผักเราก็ กำลังเวลาแล้วก็ เอาช่วงที่ทำแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหนึ่งมื้อของแม่เล็กนะคะ